นิรันดร์พัฒนาใจป้ำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามยุส่งเสริมประเพณีกีฬาอาชีพวัฒนธรรมพื้นบ้านน้ำไหลอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล
นิรันดร์ลูกเยโต๊ะ นี่สมาชิกนะครับคุณยาย เลือก สอง ลูกชายลูกชาย
ตัวใหญ่กว่าแล้วไม่มีเบอร์ครับ
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ละเอียดหน่อย
เพียงกันขอองค์มนตรีเทศบาลตำบลสามโคกสี่สมัยขออาสารับใช้พ่อแม่
ผมพูดไม่ค่อยเลย สมาชิกผมนะ
ตั้งจำไว้ด้วยนะเมตตาลูกหลานจะส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นบ้าน ด้านคนพิการรันพัฒนา ใส่ใจงานใกล้ชิด
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยทำงานไม่ได้นะพูดกันตรงๆนะ
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคก64 นี้ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลสามโคกออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านในการเลือก
ขอไว้ก่อนนายกนะ เป็นตัวแทนแม่ด้วยฝากด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้เจอโยม
ขอย้ำ
เราอยู่ในซอยนี้นะครับ
นี่ตกข้ามขีดใจไม่อยู่ตรงนี้แค่นี้ไปก่อนนะ
บ้างอะไรอย่างเงี้ย ขอเลย
โปรดเลือกนายนิรันดร์ ใจป้ำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์ด้านคนพิการและผู้สูงอายุส่งเสริมประเพณีกีฬาตำบลสามโคกออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคกอย่างพร้อมเพรียงกันขอโอกาสให้นายนิรันดร์
รู้ถ่ายตั้งแต่ฉันขาวมานานฉันดำมานานแล้ว
ใจป้ำเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายก